เฮ้ยเฮ้ยมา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  อืมนี่ต้องล่อมาหาผมละ ตามมานี่ตามมานี่ตรงนี้คือตรงไหนไม่รู้นะครับ <laughs> อย่าไปหาเล่นกระโดดสองขา <laughs> เอ้ย อะไรวะ เมื่อกี้อะไรอะ เอาเลยครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox และเราอยู่ใน map Violence District กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว map ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะคุณผู้ชมคือแบบ เอ่อผมไม่ได้ทำคลิปรีวิว map ใหม่มาเยอะมากๆนะครับแบบตอนที่แบบมันเพิ่งอัปเดตอะคุณผู้ชม อัปเดตครั้งใหญ่รอบนี้นะครับก็น่าจะเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่ผมจะทำคลิปรีวิว map นะครับก็จะพยายามเดินให้ทั่วๆแล้วกันนะคุณผู้ชมในคลิปเอ่ออัปเดตที่ผมทำคลิปไปอ่ะมันก็แบบยังเดินไม่ค่อยทั่วยังแบบงงๆ <laughs> อยู่นะครับ ว่ามันยังไงอะไรยังไงนะครับผมนะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมจะเดินได้ทั่วไหมแล้วจะเจออะไรพิสดารแปลกๆหรือเปล่านะครับผมนะ <laughs> มันอัปเดตใหม่มันก็มีบั๊กบั๊กบ้างนะคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าบั๊กตรงไหนบ้างนะครับก็ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็เซต perk ผมเอาเอา <laughs> ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ <laughs> ลิ้นเหลวปากสั่นนะคุณผู้ชมพูดมันจะมีแบบจุ๊บๆอย่างเงี้ย อากาศหนาวนะครับผมนะ ปากสั่นลิ้นพันมั่วซั่วนะครับก็ผมเอาเซต perk ใหม่ไปสอง perk นะครับ แล้วก็เอา perk โดนตีแล้วพุ่งไปข้างหน้านะครับเผื่อไว้แล้วก็เอาตัว Parrying Dagger นะครับหรือมีดเอาไว้บล็อกการโจมตีฆาตกรไปนะครับเผื่อไว้เพราะว่ามันไม่มี perk จุกเลยนะครับผมนะ perk สุดท้ายไม่นับเป็น perk จุกนะครับไอ้ perk โดนตีแล้วพุ่งไปข้างหน้าเนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับหลักๆก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะครับไปดูกันว่า map ใหม่มันจะยังไงนะ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับบอกเลยว่ายากกว่าจะได้แบบใหม่นะครับผมพูดแค่นี้แหละ อ่ะโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะ มาครับผมได้ด่านใหม่อีกแล้วนะฮะผมนี่แบบ <laughs> ไม่ค่อยสู้ดีเลยว่ะ คือไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมพอผมได้ด่านใหม่หลายรอบแล้วคนมันชอบกดออกกันหมดเลยอ่ะผมก็แบบ ไม่รู้ว่าจะเป็นอีกหรือเปล่านะครับ ก็ มารีวิวด่านใหม่ให้คุณผู้ชมดูนะครับ ผมปรับภาพต่ำนะครับอ่ามีฆาตกรมาแล้ว เสียง sound ในเกมค่อนข้างหลอนนะครับไม่รู้ว่าตานี้จะมีคนกดออกกันอีกไหมครับ ได้ด่านใหม่ตอนนี้ถือว่าโชคดีมากนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่ค่อยสุ่มมาเท่าไหร่นะ สองสามรอบนะครับผมได้ได้มาไม่นับเอ่อคลิปที่ผมทำคลิปรีวิวอัปเดตนะ ผมต้องสำรวจให้แบบละเอียดละเอียดว่ามีตรงไหนบ้างนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่ามีชั้นสองไหม เดี๋ยวขอลองสำรวจแบบละเอียดละเอียดก่อนนะครับ อันนี้ด่านใหม่ที่เพิ่งมาเลยนะคุณผู้ชมเพิ่งอัปเดตเมื่อวานนะครับ perk มันอาจจะมี bug บ้างไม่ bug บ้างนะครับรูป perk นะครับ perk ใหม่สอง perk อะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจถ้ารูป perk คุณผู้ชมมัน bug นะครับของผมก็สลับตาบางทีก็ bug บางทีก็ไม่ bug นะคุณผู้ชม แต่ผมไม่ซีเรียส <laughs> ชิวๆอัปเดตครั้งนี้ถือว่าเป็นอัปเดตครั้งใหญ่ล่าสุดเอ้ยครั้งใหญ่ล่าสุดคืออะไรวะ <laughs> ผมจะพูดแบบแปลกๆลิ้นเหลวอะไรอย่างเงี้ยหน่อยนะบางทีอากาศมันหนาวนะคุณผู้ชมนะ <laughs> คืออัปเดตครั้งนี้ผมว่ามันเป็นอัปเดตครั้งที่แบบน่าสนใจมากแล้วก็เป็นอัปเดตครั้งใหญ่ของเกม Violence District เลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชม ถ้าใครคิดแบบผมเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คือด่านมันอลังการมากอะ แต่ดีที่มันแบบไม่ไม่ไม่หนักเหมือน Alien Isolation นะครับช่วงยุคแรกๆที่ผมแบบ เพิ่งมาเล่นเกมเนี้ยเพิ่งรู้จักเกมเนี้ยมันมีด่าน Alien Isolation นะครับตอนนี้เอาออกไปแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวปั่นสักอีกเครื่องหนึ่งแล้วกันดูทรงแล้วเพื่อนน่าจะเอ่อหิวจุกนะ <laughs> สองท่านนะครับผมนะ เดี๋ยวปั่นเผื่ออีกเครื่องหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอ่อเราไปเดินสำรวจ map กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ระหว่างนี้ก็เหมือนได้เดินสำรวจ map นะภาพอาจจะไม่สวยมากเพราะว่าผมปรับเอ่อกราฟิกต่ำนะครับแล้วก็ เอ่อ remove dynamic shadow หมดเลยนะครับ เฮ้ยผมยังไม่อยากจุกนะอย่าพึ่ง นั่นแน่มีมองด้วยอาชีพเก่าเป็นยามชัวร์ผมต้องไปช่วยแหละอยู่ใกล้ขนาดนี้แต่เราไม่ควรรีบช่วยจนเกินไปนะฆาตกรมันอาจจะแบบ วังเวงอยู่แถวนี้นะคุณผู้ชม อันนี้อะไรเนี่ยต้นไม้เหรอไม่ใช่ <laughs> เรียกซะเสียเลย เอ้าทำไมไปโดนไอ้นู่นวะเฮ้ยอะไรวะน่ะ เดี๋ยวนะ มันต้องโดนมีดผมทำไมไปโดนไอ้คนข้างหลังวะ หรือว่ามันปัด skill ไม่ได้เหรอได้ไม่ใช่เหรอผมเคยทำได้นะกระโดดสองขา <laughs> perk ใหม่ perk ใหม่ เป็นท่ากระโดดที่ตลกมากคุณผู้ชมอย่าไปหาทำในชีวิตจริงนะอาจจะหน้าทิ่มได้นะครับผมนะ <laughs> กระโดดสองขาคิดได้ไงวะ เท่มันต้องทำแอนิเมชันมาใหม่ให้มันต่างนะครับถ้าใครเอา perk กระโดดข้ามหน้าต่างไวมานะครับ perk บนซ้ายอ่ะคุณผู้ชม <laughs> ดูกี่รอบก็หาท่ากระโดดมันนะคุณผู้ชม จะรั่ว กระโดดสองขาเอามือแบบดันยันหน้าต่างมาแล้วโดด <laughs> มันเหมือนจะเท่นะแต่ว่ามันแปลกๆอะผมว่า หวัดดีนายใบไม้จริงๆเป็นค้างคาวนะครับผมดูเป็นใบไม้ขอโทษด้วย <laughs> skin เขาแพงๆเรียกซะเสียเลย เกมนี้รอดไม่รอดไม่รู้นะ <laughs> บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมในคลิปที่พี่รีวิวการอัปเดตมันดูภาพสวยจังแบบนี้คือ เอ่อส่วนหนึ่งผมปรับกราฟิกเอ่อไม่ได้ไม่ได้ปิดกราฟิกต่ำแบบเนี้ย ตอนนี้ผมเปิดกราฟิกต่ำนะครับ คือถ้าทำแบบในคลิปอัปเดตมันเครื่องร้อนเร็วนะคุณผู้ชมก็เลยไม่อยาก เอ่อเปิดนะครับแล้วมันกินแบตด้วยนะไม่ใช่อะไรแล้วก็ ที่มันสวยอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเอาไป color grading นะครับไปทำสีวิดีโอนะครับสีมันเลย ออกแบบ อืมดูเป็นโทนเป็นฟิล์มเป็นอะไรอย่างงี้นิดนึงนะครับ แต่ผมพยายามไม่แต่งให้มันเกินเลยหรือแบบเวอร์มากนะครับก็เอาให้มันพอดูได้อะคุณผู้ชม งานอดิเรกไงชอบทำ <laughs> ชอบทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากนะครับผมนะ ขอบคุณโอ้โหมีพิมพ์ขอบคุณด้วย แค่ฮิวให้นี่ก็ขอบคุณนี่นายเป็นคนดีมากเลยเนี่ยไอ้นั่นมึงเสาสองแล้วเนี่ย มันไปทำอะไรวะนะ อาการน่าเป็นห่วงอะเนี่ย ไอ้คนนึงมันเจ็บไม่น่ากล้าไปช่วยวะผมต้องไปแหละ อาถรรพ์ผมไม่ช่วยปะเฮ้ยเฮ้ยมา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  อืมนี่ต้องล่อมาหาผมละ ตามมานี่ตามมานี่ตรงนี้คือตรงไหนไม่รู้นะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยนี่มันก็ได้อยู่เห็นไหมเมื่อกี้มันบั๊ก hitbox มันตีมั่ว hitbox ย้ายโอ้ยแหลกแหลกแหลกตรงนี้วนได้ปะเนี่ยโอ้โหวนไม่ได้เนี่ย โอ้ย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  อย่าไปหาวนนะตรงนี้พลาดทีคุณผู้ชมโดนตีเลยนะไม่คุ้มนะครับผมตรงนี้ ผมตั้งใจรอดมานะครับฆาตกรอ่ะกระโดดสองขาอีกรอบได้ไหมมี cooldown ห้าสิบวินะครับ <laughs> กูจะรั่ว ถ้ากระโดดหน้าต่างแม่งอย่างปั่นเลย cooldown ห้าสิบวินะครับกระโดดปกติรอบนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมแกล้งเดินติดนะครับไม่ใช่ไปเดินติดจริงๆนะ ให้มาเล่นผมบ้าง เฮ้ยตาม warp ใครไปวะ เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้เสร็จผมจะเดินไปสำรวจ map แล้วนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมอยู่ตรงไหนนะครับเอาโดนอุ้มไปละ ว่าจะไปช่วยฮิวซะหน่อย perk ใหม่นะครับฮิวเร็วคนที่นอนอยู่จะฮิวเร็วมากเราจะฮิวเขาเร็วแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับถ้าคุณผู้ชมอัพสุดนะแต่ว่าถ้าอัพไม่สุดมันก็จะไม่เร็วอย่างนั้นนะครับ เกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อืม ผมควรไปช่วยใช่ไหม ตายแล้วตายแล้วตายแล้วนี่แมสอะไรครับเนี่ยอย่าไปหาเล่นกระโดดสองขา <laughs> ผมชอบว่ะ กระโดดสองขา เอ้ยใครจะไปโดดไหนเราหลอกเล่นน่ะออกไปตรงนี้ก่อนนะครับมันจุกยาก ออกไปนู้นแล้วกัน ตรงไหนไปตรงไหนไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ถือว่าเดินพาทัวร์แมปแล้วกันนะ ออกไปข้างนอกเลย ข้างนอกมีที่จู๊ป่าวะมีอยู่มีอยู่มีอยู่ เอ้ย อะไรวะ เมื่อกี้อะไรอะ มานี่มานี่มันจะมาเจ็ดสิบสองก่อน โอ้โหมาทันละมาทันละ กูเป๋ก่อนกูเป๋ก่อนกูเป๋ก่อนยังไงยังไงให้มันอยู่กับผมก่อน ยังไงยังไงเดี๋ยวเจอบังดิวจูโอ้โหเมื่อกี้อะไรกูเด้งวะนะมีสปริงเหรอ ช่วงนี้อยู่กับปลาโอ้โหเป็นการเดินวนที่ไกลมากมึงมาดิมึงมาดิอ้อมระยะไกลอ่ะสองกิโลอ่ะบอกเลยอย่ามายึกกับผมปะล่ะ สองกิโลบอกเลยสองกิโล <laughs> จูแบบไม่ต้องใช้ไม้สองกิโลมาดิวะ สองกิโลมาดิ จูแบบสองกิโลโนไม้ดูยูโนกูจะโดดตรงไหนอีกไหมเนี่ยแล้วมันติด delay ด้วยไม่ใช่อะไร เป็น bug นะครับเขายังไม่แก้ปั่นไปคนละเครื่องเดียวกันวิ่งเร็วจะตามทันหรือเปล่าผมไม่รู้ ไม่รู้แล้วอย่างเงี้ย เอามาดิวะนี่แหละแมทเทพ มาเลยเอหังกา เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันรู้มันมันแก้ทางว่ะมันแก้ทางว่ะ มันแก้ทางเดินตามว่ะ ถามว่าผมกลัวไหมไม่หรอก มาดิวะเดี๋ยวเจอผมกระโดดสองขา นี่ <laughs> เฮ้ยมีแมสอยู่เฮ้ยมีทางขึ้นตรงนี้นี่เองอ๋อรู้ละไอตัวนั้นมันก็ตกมาจากตรงนี้นี่เองโอเคโอเคเข้าใจละ เฮ้ยมีแมสขวางทางด้วย มาปะเนี่ยเอาเดินอ้อมไปไหนวะเนี่ยเดินอ้อมห้องหน้าเลยเหรอวะไกลไปนะอย่างนั้นน่ะ ยังไม่มีคนออกใช่ไหมเนี่ย <laughs> นี่แมสเทพผมแบบนี้เดินอ้อมอย่างไกล ระวังนะไอ้หนู เฮ้ยปั่นครบแล้วว่าเอาเรื่องเอาประตูอยู่นี่เลยนะว่าเอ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 า อ้าว วิ่งเอาหน้ามารับมีดซะแล้วเจ้าเหมียว เพื่อนนายจะเปิดประตูไงไม่ได้นะเมื่อกี้ เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยยังไงยังไงมีย่อด้วย <laughs> ส่งมันได้เนี่ยตัวนี้นะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเราไปประตูนู้นจะไปอยู่ทำไมประตูนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนี้มันมีอะไรกระเด้งกระเด้งวะเนี่ยอันตรายนะเนี่ย ใครกระเด้ง โอ้ยโอ้ยแหลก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  ดามาจะมีแหลกแหลกหน่อยนะครับผมคิดว่าผมน่าจะเดินทั่วนะ ผมไม่รู้ว่าประตูอีกอันนึงมันอยู่ไหนนะคุณผู้ชมนะ หิวให้หน่อยได้ไหม ขอบคุณ อ่าเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาม step ภาษา เด็กๆเล่น Roblox นะครับผมนะ ไอคนที่ออกเป็นคนแรกก็คือคนที่เปิดนั่นเองนะครับ อย่าให้ผมเจอนะครับผมเล็งไว้นานแล้วไอคนที่สองอะพี่เล็งไว้ว่าจะคุยกับมันนะผมเล็งจะต่อยมันนะครับผมนะ <laughs> รีบเปิดมันจะไปรีบไปไหนวะไอ้นี่ ประตูน่าจะประตูอีกอันนึงอะแต่ว่าผมยังไม่เห็นออร่าเลยวะต้องดูดีๆก่อน นำทางไป นายคือ จี พี เอส ของผม ที่ไหนเป็นที่ไหนไม่รู้เนี่ยน่าจะเดินทั่วแล้วผมว่า อ่านี่ไงเดินไปเลยกลัวอะไรมันไม่มีโนวันเกมเนี้ยอีกหน่อยอาจจะมีก็ได้ ตรงนี้ผมนึกว่าที่ประกอบฉากกันเนี่ย ไปไปไปออกออกออกนะครับผมนะ สวยงามนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว map ใหม่นะก็ผมก็พอเดินไปเกือบทั่วนะครับถ้าเอาไปรวมกับคลิปในอัปเดตก็น่าจะทั่วพอดีนะครับ เพราะโซนตรงเมื่อกี้ผมเดินไม่ทั่วนะครับสรุปมันไม่มีชั้นสองนะเมื่อกี้ มีชั้นเดียวนะครับ อ่ะก็มานี้แล้วกันนะคุณผู้ชมถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม